น้องหนึ่ง อ๋อ น้องหนึ่งบ่นี่นะ พอดีจ้ะ นิดหน่อย
อายเบิ่งอยู่หาเด้อ มีหยัง
บ่ ยืนเนาะ ยืนเฮียงกันมึงดูหา ยืนเฮียงมึงดูหา
ยืนทางกลาง ยืนทางกลาง ยืนทางกลาง
เอานะ ปาโธ่ เป็นหยังคือใส่ชุดดำคือกันได้นาง บ่
หลังก็ได้เดียวกัน
เออ
มานั่งขนมนะ
ห้าคนเบิ่งแน่ สี่ มาสี่ คนหนึ่งไปไทย
เพิ่นถามมากุ้มหยัง
ชุก
เพิ่นว่า
ดีดนำกันลูก ดีดนำกันลูก
เป็นเอาได้วะ
เพิ่นบ่ให้ บ่ให้เจ้าเพิ่นได้บ่แน่ โอ้ ต่อมเตียงไงเนาะ ต่อมเตียงไงเนาะ โอ้ โอ้ ตัว
เอาเขาเปลี่ยน
พิงกี้ สบายดีนะลูก
สบายดี
นะ โอ้ย นี่นะสะ สบายดี เออ ล้างหน้าหนามานี่นะ คือมุมท่าชา บ่ โดย พาน้องน้ำผิงมาดินเฮือนตู้ ขอไว้หน่อยหนึ่งลูก เอาแม่แก้หน่อยหนึ่งพอไหม
มาแก้หน่อยหนึ่ง
ไออยู่ได้ลูก
เขาได้บอกไปเหมือนตู้
เออ ไอหกหกอยู่ เอ้ย เฮ้ย
โอ้
พอเด้อ ไอเด้อลูกเด้อ โอเคเด้อ
ฮะ
เอ้ย ใส่ถุงส่งไป อย่ามาอ้างน้องไปนั่งไป
รวม
เออ
ผู้หลังมันน่ะ มึงแน่แล้วเจ้าก็ล่างมันแน่
เดี๋ยวงามธรรมชาติมันเป็นยัง <laughs> น้ำชายสบายดีวะน้ำชาย
บ่มี บ่มีนะก็มีกินนี่
เออ น้ำผิง
สบายดีป้าลุงเลย โอ้ย
ผู้เพิ่นเฮ็ดหยังน่ะ เพิ่นกำลังแกงหน่อไม้บ่น่ะ
แกงหน่อไม้
ห่อข้าวต้มมื้อนี้ บุญ
ไปเบิ่งกว่าน่ะ ย่างเบิ่งกว่า
บุญแจกข้าวเฮ้ยพี่น้องเอ้ย บุญแจกข้าวพี่น้องนี่แหละ
แจกข้าวหลาน
บ่ได้เจ็บบ่ได้โซ่หรอก ตายแบบนั่งบ่
ตายแบบนั่งเลย
ตายแบบนั่ง อยากเอาเชือกมัดคอเจ้าของ ปีที่ 4 ได้เนาะ
4 ปี
ปีที่ 4
เออ
ไป เดี๋ยวแม่ไปเบิ่งเพิ่นแกงหน่อไม้ก่อนเด้อ เดี๋ยวแม่มาเด้อ
โอ้ย
ไป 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 ไป
เกิดมาลูกมา
ไปเบิ่งไป เดี๋ยวเย็นกูไพ่อันนะ
บ่บอกใกล้คือคนนี้
ไป ให้ ไปซื้อตื้อหรือว่าไอ้ซีนเหรอ
ลูกไปดิ ไปดินอันมะกุ้งไก่
ไปลูกไป
ขึ้นดี ขึ้นดี
เฮ้ย ดึงเสื้อน้องลงหน่อยลูก ดึงเสื้อน้องลงหน่อย เออ ป้า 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 ไปเบิ่งเพิ่นแกงหน่อไม้ป้า ไปกินแกงหน่อไม้นำเพิ่น ห่อข้าวต้ม แต่ว่าเพิ่นห่ออยู่พุ้นเนาะ โค้ง ห่อพุ้นมาต้มพี้สิ <laughs> นี่บ่สิต้มอยู่นี่บ่ อันนั้นมันหอมเนาะ เจาะเลยนี่ คนกุ้ม ไป ไป ไปเอาใกล้น้ำอยู่ ใกล้ไหล ตั้งในสำบาย ทั้งพี้ก็มีเฮือนครัว ทั้งพุ้นก็มีเฮือนครัว โอ้ แผนกแม่ครัว สบายดีเด้อ แผนกแม่ครัว นี่แหละ
แกงหน่อไม้
มีแนวกินแกงหน่อไม้ ตัวนี้แหละคักตอนเว็นเนาะ ผู้แม่ตู้น้องเตี้ยก็มา สบายดีเด้อ น้องเตี้ยบ่ได้มาบ่
บ่
โอ้
เตี้ยอยู่ผู้เดียว
เอ้า คือบ่มานำ
เพิ่นบ่มา ย่านแม่นานเมือ ย่านขาดเฮียน
อ้าว โต <laughs> นี่ล่ะมาหากับน้องน้ำทรายแน่นี่
มันทำบ่ถืก ไหนให้มันถือมันถิ่มนะ
เอ้า บ่ได้แล้วก็ถิ่มติเนาะ
เอาเก็บมาแล้ว
ใช่บาดนี่
ที่สองมันยังอยู่มันว่ะ
อ้าว หน่อไม้เด้อ
เบิ่งสักไปพ่อบอยเบิ่ง
คักดี
พ่อบอยเบิ่ง ยังเก็บไปข้างใน
อันนี้จะขูดผ้ายังไงนั่นนะ
พ่อบอยเบิ่งเมื่อเอานะ
เออ ขูดใส่ยังก็ต้มตัดบ่
ต้มตัดให้คนบ้านเอาโลด
ต้มตัดบ่
ใส่ค่ะ มันนึ่งข้าวก่ำบ่ <laughs> ตอนนี้ก็ต้มตัดแล้ว ก็ต้มตัดนำเลยนี่
เอา
เออ ว่า เออ นำกันเลย
เอายังบ่จักนำหมู่นะเฮา
เออ ขูดบักพร้าวยังต้มตัดบ่ เออ ก็ต้มตัดบ่ ก็ต้มยังต้มอยู่ ก็ต้มตัดเลย
พอดีได้เผื่อ
โอ้ ก็ต้มหมดว่านี่นะ อ๋อ แม่พูดเปิดว่าไงข้าวก่ำนะ นึ่งเป็นหม้อใหญ่เลยนี่ หม้อขวมพื้นได้อพุ่นน่ะเนาะ
เด้ ข้าวก่ำกะ
ป้าโต ลำอุ้มพุ่ม ผู้ใดข้าวก่ำชุกคนไหนเฮาสิเมือ กินข้าวก่ำก่อน ว่าอยู่ซอยเวียกได้กินข้าวก่ำได้จังเมือ อันนี้ใส่หม้อค่ะนี่นะ
หม้อข้าวต้ม
เปิดเบิ่งดูค่ะ
อ้าว
โต เต็มปูรูเลย จักโมงสิแล้ว อันสุกนี่ โอ้ เอาซิมเลยติ
3 โมงแลงพุ้นน่ะเฮ้ย หลายวะ
โต 3 โมงแลง นี่แหละ เป็นกระสอบเลยพี่
มาพี่นั่ง ผมพี่นั่งมาพี่
มาแชร์กัน เอาเต็มผักไปให้ร้านนี้ก่อน
เอาบ่ได้เอาไม้ตำอยู่นี่บ่
บ่ได้ไป
ให้บ่ไป
ว่าให้ย่าเลยถอนตัวแล้วเมียเนาะ
ห่าน
เมียเนาะว่าเอามาพากิน
บ่แล้ว บ่รู้แพงไปให้ร้าน
ห่าน เฮาคิดว่าเพิ่นนั่นว่าเอามา
แหล่มาขายเช้าช่องสอง
อ๋อ
20,000 แม่มันมาอยู่ ถุง 10,000
10,000 อยู่ชะนู 20 ได้เนาะ
แม่น มีแต่ 20 แปลง แล้วสองถุงได้มันทอดได้เดียว
โอ้ สองถุงทอดถุงเดียว
มันเป็นน้ำนี่
ป้าเต้าบุงแน่
คุณลูกคนนั้นกระปั้มกระปี
รุ่นเดียวกันกับสาวบุญหมู่กันมึงแน่ เพิ่นได้ลูกจักคนน่ะ
ห้าคนเลย
อ้าว
ผมบ่ได้เฮ็ดหยังวะ
ผมบ่ได้
กันแต่เอาลูก
<laughs> ลูกพี่โลแท้บ่ ป้า บ่ มีผู้หญิงจักคนน่ะ ป้า
เพราะปานหมู่สี่
รุ่นเดียวกัน สาวบุญได้คนเดียว
เขาบ่ได้นี่
นี่ยังนี่นะ
เอานี่ให้แล้ว
เอาว่าธรรมชาติเพิ่นเนาะ
อันนี้เอา
นี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าธรรมชาติ เว้าตามความจริงวะ
สามคน สองคนหัวเพ่งหัว
หัวน้อง
ยากเราอะ ข้าวสิกินก็บ่มีเราอะ
ก็ลูกหลายแท้เฉยบ่ คุมบ่ได้บ่ กินยาคุมบ่ได้บ่
บ่ได้ เองชัก
ได้แล้วบ่ซัก
ก้าวตะกี้ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย หากบหาเขียดนำกัน เพิ่นเมืออยู่บ้านไกล บ้านหยังก็บ้านผัวนะ
บ้านพีน บ้านพีน
อยู่บ้านพีนเลย
อยู่บ้านพีนน่ะ กุ้มเขาหมดแล้วเอ้ย เขาบ่ถามผัวเขา
อ้า ตัวเมืออยู่ตั้งหลายปี บ่เจ้ากุ้มเจ้าของอยู่บ้านนี่
สนใจนะ อยู่ เอ้ย
บ่ได้สนใจเลย
ได้เห็นยังมาเนี่ยลูกเนาะ
ผัวบ่ได้มานำบ่ แล้วเอาลูกไปแล้ว ไปเพิ่นเห็นหน้าเห็นตาคือข่อยได้นี่ ยังเอาลูกมา มาได้ พอเพิ่นเห็นหน้าแล้วก็เมือว่าดิเนาะ พอเพิ่นถามว่ามาอยู่บ่เนาะ ผู้นี้ผู้นั้น เออ มาแล้วว่า ยากลูกว่าเมือแล้วว่ะ
ไป
ไปตู้เฮ็ดได้ เฮ็ดได้กับตู้น่ะ เฮ็ดได้
เวลาเพิ่นสิเมือพุ่นนั่นนะ
เราบ่เฮ็ดบ่ เราบ่เมือ
เป็นตุ้มยังนาเพิ่นน่ะ
คันได้เพิ่นเป็นผื่น แต่เพิ่นเป็นหยัง อยู่กับคันเป็นผื่นเด้ ถ้าจะผู้กกเลย
หาเงิน
ไปหาเงินเลย ป้า ตัวผู้กกหยุดไปหาเงิน
เนาะ
แม่เป็นผู้สาว
อันในทิศนี่กับนุ่นไผได้ก่อน อันกับลูกอันมาอยู่นะ ไผได้ก่อน ตัวได้ก่อนบ่ สิแม่นแน่เนาะ อันว่าหมอนุ่นก็ยังไงเนาะ นุ่นเกิดเป็นสาวหมอนุ่นกะ
ทิศจ้างรถมาตะบานเดี๋ยวนี้นะ รวมหมดทั้งลูกทั้งเต้า 200,000
ป้าโต ทั้งลูกทั้งเต้า พอดี 200,000
อันนี้เขาลูกให้ ก็เมื่อบ้านเอง 150,000 ได้นะ
เมืออีก 200,000 มา 200,000 บ่
นี่ พอเบิดแล้วคุณสิพันเขาจ้างรถเมื่อ แล้วถูกมากมีเงิน
มีเงินเหรอ
บ่
มานั่งเฮียงให้เพิ่นถ่าย
บ่ เบิ่งในกระเป๋าว่าบ่มีเงินนั่น
โทรศัพท์เลย
ขอโทรศัพท์
บ่มีแล้ว สิบเช้าน่ะ
เออ
อยู่เมืองพีนของนี่นั่นสิ
มีแล้วเนาะ มันไม่มีเหรอบ่ มันได้ มันคือได้เองเนาะ เห็นแล้ว ได้เห็นแล้วคน
โอ้ เฮ็ดนา เฮ็ดนาเพิ่น
อยู่เถียงเพิ่น
มีแต่ของเพิ่น เอา บ่ได้มีเฮือนบ่อยู่พุ้นน่ะ เอา คือบ่ไปอยู่หลายปีเลย
ลูกมันบ่มี มันทุกข์ยาก ลูกเนาะ
มันมุด มุด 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 มุดบ่ มุดได้น่ะ มุดครบอันปัดนะ น่ะ ไปยังดีว่ากุ้มเนาะ ลูกทั้งห้าคน
มึงแม่อีน่ะไปให้ทานบุญ มื้อละ 50 มา เอาลูกมาเลี้ยงน้องน่ะ
เบิดมื้อละกองอัน เบิดคืนละกองอัน เบิดคืนละแก๊ส
คืนละแก๊ส คืนละแพ็ค โอ้ คืนละแก๊สก็บ่ไหวเลยเนาะ คืนละแก๊สนี่แม่ตู้อะ
กินแต่มันลวงเลยมาติ
เออ คืนละแก๊สว่ะ
คืนละแก๊สนะนมน่ะ
หาเงินซื้อข้าวกินยังบ่ไหวเลย นมลูก
มันเอาคืนละแก๊ส
นมเนาะ เนาะ
นมก็แต่เกิดบางเนี้ยว่ามันเลี้ยงไหวได้ นมตัวเองก็ไม่ได้กิน
เอา บ่มีนาเฮ็ดกินข้าวจังได๋เฉย
กินนำเพิ่นนั่นแหละ
โอ้ กินนำ
เออ เฮ็ดนำเพิ่นน่ะ เพิ่นให้จักสอบปีหนึ่งอะนะ
โอ้ สิบห้าสอบมันทำกุ้งกิน
เออ ไปกู้กินแน่
หากู้หายืม
เจ้าหาสิมาเห็นกินได้
มาให้มันเว้านะ
บ้านนี่ก็
หากู้ไปหายืมมัน
เต็มบ่ได้เอายาใช่ละ
เหยียบคักไปกูโอ๊ย
บ่ได้ลูกหล่ะ
หมอมุดนะแม่ มุดหลายซ้ำน่ะ
เอาไปในแก้วลูกตัวให้นั่นเหยียบนะ
อ้าว มุดหลายซ้ำแม่ตู้เอ้ย
น่ะ
โอ้ โอ้ บ่เป็นหยังดอก ถ่ายดินในหัวเชื่อเนาะ
หมกข้างนี่นะ
ไปสิข้างใส่พุ่นแกงอยู่พุ่นบ่ แกงลงมาแล้วก็จึงไปเนาะแม่อยู่ <laughs> มาช่วยช่วยได้กินแล้วจังไปได้
สองคนนี่ซ้ำนี่เบิดบ่เนาะ สองคนน่ะ
แต่ขนาดเฮาทั้งสองคนยังมีกุ้มติเลย เสือหลาย มันจะว่าเก่งแท้
มันในกินยาคุมบ่ได้ ซักก็บ่ได้ติ
เนาะ พอซื้อได้
ขอน้ำเอื้อยพู้น พากันมานั่งนั่นน่ะ โทรช่วมบัดนี้ ป้า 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 ลูกป้านั่งอยู่เตียงป้า ป้าลูกป้า ไปเบิ่งเพิ่นห่อข้าวต้มป้า ในตู้พู้นป้า เพิ่นห่อข้าวต้มป้า อ่ะ เดี๋ยวยังมาช่วยเพิ่นไหม โอ้โห ห่อข้าวต้ม โอ้ เฮ็ดตูบอยู่นี่เลยนี่
นี่แหละ มันมีเดิน
เขาบ่ได้ให้กินกับโค้งคุณว่าบัดนี้นะ เช็ดกิน โอ้ บุ บุญ วันนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้มให้พี่น้องเลย กางตูบกางเต็นท์
เชี่ยวตัวนะ พี่เชี่ยวตัวนี้นี่
ไป
โซฟา โซฟามาเลยได้นี่
เดี๋ยวบ่
นี่ นี่มาเลยนี่นะ
ลงไปห่อข้าวต้มกัน <laughs> มาเบิ่ง สบายดีเด้อ ทางนี้ห่อข้าวต้ม เอา อันนั้นก็กล้วยเป็นตะบานแท้เนาะ ป้อนกล้วยได้สิต้ม ข้าวต้มคักได้ จนห่อคืองามคักแท้บ่ เฮานี่ว่าเราไปห่อข้าวต้มเด้อนี่ ไปนั่งเบิ่งซื่อ ห่อบ่ได้เป็นนะ เฮาห่อข้าวต้มนะ
เฮียนนี่แหละ บ่เคยเห็นกัน
เฮียนเอา จะบ่แม่นอันกีบมันน่ะบ่ได้ซ้ำกันได้ ตัวสั้นตัวยาวได้
นี่ของข่อยนะ แม่ ตัวสั้นตัวยาวกับคนอ่านว่า
เออ บ่น่าซ้ำกันบ่ซะ
ซ้ำกัน
อ้าว ตัวบ่แฝดบ่นี่นะ บ่แม่นบ่บ่นี่ ป๊าดโธ่ คนใดเอื้อยผู้นี้ ไว้ละ ชื่อหยังนี่นะ น้องหนึ่ง อ้าว น้ำหนึ่งบ่นี่นะ ผู้นี้ซะ นิดหน่อย
เบิ่งอยู่หาเด้อ มียัง
บ่ ยืนเนาะ ยืนเฮียงกันมึงดูหา ยืนเฮียงมึงดูหา
ยืนทางกลาง ยืนทางกลาง ยืนทางกลาง
เอานะ ป๊าดโธ่ มียังคือใส่ชุดดำคือกันได้นาง บ่
หลังก็ได้เดียวกัน
เออ
มาขนมนะ
ห้าคนเบิ่งแน่ สี่ มาสี่ คนหนึ่งไปไทย
เพิ่นถามมากุ้มยัง
ฉุก
เพิ่นว่า
ดีดนำกันลูก ดีดนำกันลูก
เป็นเอาได้วะ
เพิ่นบ่ให้ บ่ให้เจ้าเพิ่นได้บ่แน่ เออ คือผ้าแฝดแท้เนาะ บ่ได้เฮียนบ่นะ เอาคือบ่ให้ลูกเรียน
มีเงินเพิ่นว่า
เมื่ออยู่เพิ่นบ่ได้เรียนเลยบ่ บ่ได้อยากเข้าโรงเรียนบ่ คนใดเอาไปให้ทานว่ามื้อวัน 50 นะ น้ำหนึ่งพี่
เก่งเนาะ
บ่นางไปให้ทานใส่กระสอบนี้ วันหนึ่งเท่าไหร่ก็เพิ่นจ้างนะ
จ้างเป็นเป่า เป่าหนึ่ง 2,000
โอ้ มาบ่ เอาน้องน้ำผิงสิจ้ะ มาบ่ เอากุ้มบ่น้องนะ ฮะ ได้บ่ ถามแม่ลูกสิมาอยู่บ่ มาบ่ นั่น
อยู่ไม่ทัน
นี่มาอยู่ เอาน้องน้ำผิงนี่มาบ่
ใหญ่เธอบอกครับ
บ่อยู่
มีมือบ่
ผู้นี้เนาะคือพ่อ ทางพี่คือแม่ นี่ก็คือแม่นี่ คล้ายๆ ไม้พ่ออยู่ผู้นี้
บอกเลยสิ
อยู่บ้านนี่กับบ้านพุ้นตัวใดม่วนกว่ากัน แม่เพิ่นเกิดอยู่พุ้น
เถียงนาอยู่พุ้น เถียงนาบ่มีหมู่ก็ว่าม่วน
เฮือนเจ้าหลังใหญ่บ่อยู่เฮือนพุ้นน่ะ ส่ำใดเฮือนเจ้าน่ะ ส่ำบ่หลังนี่ บ่ บ่ส่ำ
โอ้ย ชนะ ส่ำไร อยากเข้าเฮียนอยู่บ่ ถามเพิ่นอยู่
บ่ บ่ได้อยากเฮียนบ่นาง อยากเฮียน อยากเฮียน เว้าผู้ไทย
เฮียนน่ะบ่มีหยังติ
เอาแข้วเจ้าเป็นหยังน่ะ ยิ้มมึงดูหะ บ่ ยิ้มมึงดูแข้วน่ะ ยิ้มมึงดูหะ ยิ้มมึงดู ยิ้มให้ป้าเบิ่งแหน่ อ้าว แข้วคือเป็นแบบนี้ คือออกบ่อนซ้อนกันแบบนี้นี่ บ่เจ็บบ่ มึงดูนางอ้ามึงดูหะ สิเป็นสาวแล้วนี่ แข้วซ้อนกันนี่
ผูกแขนเพิ่นก็เบิ่งอีนาง
ผูกแขนไผ
เดี๋ยวผูกแขนวันลงมาดอก
ฮะ
วัน
โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงแม่ โอ้ เพิ่นเป็นหยังไว้ผูกแขนนะ เพิ่นหัวเพียงหัวเลย
บ่มีเงินติ หาเงินซื้อข้าวให้ลูกกินก็บ่คุ้ม โอ้ย
ผู้นี้ไอ้สาวอันเฮ็ดหยังสะนางตัวน่ะ เฮ็ดเอาน้องบ่ตัวน่ะ เอาน้องกุ้มบ่ ตัว
นั่งลง นั่งเฮียงกันอยู่ นั่งลง นั่งเฮียงกันอยู่หั่น นั่งลง
บ่มีเงินทางเงินทางเข้า
อ่ะ นั่งลง นั่งลง โอ้ยน่ะ
โอ้ อยู่ห้อง ป.3 แล้ว
บ่มีเงินซื้อชุดซื้อสังหาร
เนาะ
เครื่องมันแพงเนาะ เครื่องแพงคือเดี๋ยวนี้ มา มาเอาน้องน้ำพิงนี่ สิส่งเฮียนพร้อม มาบ่
แม่เพิ่นเดียวเพิ่นติ
บ่ มาบ่ มาบ่
นั่งกับเจือนะ
มาตะกี้น้อยๆ หนึ่งเนาะ สำหรับน้ำพิงนี่แหละเพิ่นพามาเนาะ
มาดีใจใหญ่แล้ว
ใหญ่บ่ได้ ใหญ่ไวดีเนาะ
เฮ้ย น้ำยาพอดีเนาะ
<laughs> บ่ เฮาบ่ได้เลี้ยงเด้ ผู้เขาเจ้าเลี้ยงว่านั่นไง เดี๋ยวก็
นั่ง
แม่น
น้ำพิง ไปผูกแขนผู้เดียวปะ ภาษาอุ้มมั้ง ไปผูก กินยากินนี่ ตึงตึงตึง
กินยังนะ อ่ะ ไปซื้อไป ไปซื้อกับเอื้อยไป อ่ะ ไปซื้อกับเอื้อยไป ไปเงิน หาเงินก่อนเด้อ ซื้อกับเอื้อยเด้อน่ะ ไปเงินกับเอื้อยกินเด้อ อ่ะ ไปซื้อขนมเด้อนั่งเด้อ ซื้อขนมมันน่ะกับน้ำทรายไป ไป ไปเด้อ ไป เออ ไป ไปเด้อ เอาน้ำเงินเนี่ยหมากตรงเต้งคุณบ่ ไป ไป ผู้
พาไปซื้ออยู่
ผู้นั่งว่าไปเอาขนมเอื้อยไป ผู้เอาขนมเอื้อยไป ไปเด้อ เอาไป ไป ผู้น่ะเอื้อย เอาขนมไป หมากกุ้งไก่บาดนี้
ไข่ขึ้น
เด้อ เอาตัวนั้นบ่ ดึงเอานะ ดึงเอา ให้เพิ่นแน่ เอาบุญนี่ ให้อันป้าเพิ่นตัดให้ น้องอยากได้อันนั้น ถามน้องก่อน น้องเอานี่บ่ ถึก อยู่ใกล้ท่อไฟแล้วนะ ให้เพิ่นตัดให้นะ ได้บ่ เอาอีกอันนึง เอารถ เอาคู่กัน ผู้ละอันนะ ผู้ทางผู้สาวเพิ่นสบายดีเด้อ ซื้อหยังอะนะ ซื้อขนมบ่
โดย ตอนลูกชาย
ตอนลูกชาย
ชายไปโรงเรียนยังบ่
เด้อเอานะ เอารถ อยากกินหมากม่วงก็เอารถหมากม่วง คนเมืองพีน
กินมะม่วง
บ่ ลูกสาวท่าเพิ่นได้นี่นะ จ่ายเพิ่นลูกบัดนี้
แม่นเบิดบ่
สี่ สี่ อันบ่ อันมี บ่ มีสี่คน ห้า ห้า ไทย
ลูกสาวผู้ใหญ่ แม่น หาเงินติ
พอดีบ่ลูก ไปค่ะ อันนี้ ไป ปันกินยังเหลือเท่าไรนะเงินน่ะ เหลือ ฮะ เหลือ 20 ให้เอื้อยซะ เดี๋ยวจะเอานำป้าเนาะ อันนี้ไปปันกันเด้อนางเด้อ ไปปันกันเด้อ ไปซื้อเด้อ เดี๋ยวเจ้าจะเอานำป้าเด้อ ไป ไปเลย ไปนำแม่ตู้บ่ วันนี้ทางแม่เพิ่นชวนมาผูกแขนทางน้องชาย บ่ฮู้เป็นหยังไว้พี่น้องเอ้ย อยู่ๆก็ไห้ฮ้องต้องแตกเนาะ เลยว่าเพิ่นไปเบิ่งแล้วว่าเป็นนำเกี่ยวกับหมอเพิ่นนะ โดย เฮาก็สิได้ไปเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอตัวแขนทางในเฮือนพุ้น อ่ะ นี่ก็เฮือนแม่เฒ่า เฮือนกกเฮือนเข้าของสะบุญเลยตอนนี้ เป็นเฮือนแม่น้าของเฒ่าแม่เนาะ เฮือนแม่เฒ่า เฮือนน้าสาว นี่ก็เป็นเฮือนของสาวรัตดา เพิ่นบ่ได้อยู่ดอกเฮือนสาวรัตดา ก็เพิ่นไปเฮือนนอก อยู่นอกพุ้น โดย ไป ขึ้นไปเบิ่งเทิง อ่ะ เป็นครัวเพิ่นเนาะ แต่ข้าวสะบุญยังน้อยๆ โหได้นี่นะ ผักกระจอกผักกระจาดนี่ ให้ลูก ตกเลยลูก ตกเลย ตกเลย ตกเลยลูก ฮะ ใส่ สบายดีเด้อ บ่ ไอ้วันเป็นยังไอ้วัน โตผูกแขนไอ้วัน เอาเมียใหม่บ่ ฮะ เอาเมียใหม่ว่าจังว่า ป้าว่ามาชวนมาผูกแขนโต
เป็นยังติ
บ่ โตเป็นยังหำ
ดึงลาวเนาะ ดึงลาว
ดึงลาว เอ้า สั่งว่าแต่ลาวสูงๆก็ดึงได้บัดนี้
เป็นแฟนกับน้องบักนาว
บ่
ถูกต้องเลย
เอานั่นใส่รถ
ไปได้สาวเต้ากลับมาสิพาไปหาสาวเต้าซะ จักอยู่บ่สาวเต้า ทางนั้น ทางนี้ก็น้อง ทางนั้นก็น้องบาดนี้ บ่ได้ขึ้นมาเฮือนสะลอนเต้งเฮิงเลย
ใส่ซักคิ้วหนึ่งบ่ หนาว
บ่ได้ขึ้นมาแต่ดนได้เฮือนแม่เฒ่านี่
กูอยากมาเห็นมื้อนึงเนาะ มาถ่ายไป
ถ่ายไปได้ทางนั้นเบิ่งแน่แม่นยัง
เชิญเมื่อ เอ้า ให้เอิ้นเนี่ย จักนอนตอนใดได้มื้อนั้นน่ะ จักหลับตอนใด หูเมื่อเลย
ใช่ อันปากติดได้สิ
มาบึ้มบึ้ม
เอาไปเบิ่งได้นะ ชิมไหม
จักนอนหลับตอนใด
เอาน้องมาในเด้อนาง
มาลูกมา
จักหลับตอนใด
ฮะ
ทอดเดี๋ยวพิงพิง
ทอดเดี๋ยว ลาวที่ลาวลงมา
ทอดเดี๋ยว
แม่นี่รอได้ล่ะ แม่จะมาหาพ่อมา
คนบ่ได้นั่นติ
ยังมันฟันของนั่ง
ตกเด้อ เด้อ
นอนหลับตอนใดมื้อนั้น
โอ้ย
เมื่อเลย จนเมื่อแล้ว
หาดคันไดหักแล้วฮะ ใช้บ่นี้หาไปคุ้ยให้หลานก็เด้อ นี่นะ ตัวนี้ลูกอ่ะ เอาอีก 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 ไปคุ้ยนี่ <laughs> ไปสิไป บ่ไปรถ บ่ไปรถลูก ไปรถ ไปเช่าเงินเถอะ คือไปน้ำเอื้อยได้บาทนี่ ไป ไปดิดน้ำกันเด้อ ไป ไป เฮ้ย ไปน้ำแม่ตู้ลูกไป ไปกินนมปะ กินนมปะ ลูกปะ ไป โอ้ย กูคือกันเพิ่นเลยนะ
โอ้ย
โอ้ย
ตกใจเลย
ตกใจบ่ลูก ฮะ โอ้ย แม่นั่งรถตู้ นั่งรถตู้
เอาเฮือนสะลอนยังบ่ได้ใส่อันประตูเยี่ยมบ่
ไปดิมน้องไป น้องต้นเข่าไปนางไป
ไปบ่ลูก ไปบ่ ไปดิมน้องต้นข้าวบ่
ไปบ่ ไปบ่ โอ้ แต่เพิ่นบ่เคยได้ น้องเคยอยู่บ่
ไปมื้อนั้นว่าชวนแวะ
น่ะเพิ่นแดงแล้วยุบแล้วนี่
มีบ่น้ำบ่ได้
มี
เอาว่าสิขอกินน้ำอยู่ว่าบ่มีน้ำ โดย ใจ แม่ แม่ใจ
ไปซ้ายได้น่ะ
ยังลูกมียัง ยังลูกมียัง ยังไปน้ำทรายบ่ลูกบ่
ไปซ้ายบ่ เออ จะกินน้ำมากินค่ะ
ไป ไปลูกไป
บัดให้เขาว่า โอ้ย ให้เขาจังดี กลับ กลับ กลับ
เอามาลูกจำเอา หืม ว่าบ่ดอก พุ่นน่ะ ไอ้วันเป็นหยัง ไอ้วันนะ ไอ้วันเป็นหยังนะ หืม ไปสะ ปา ปาลูก ปา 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 สะ โอเค เฮ้ย พี่น้องเอ้ย
เรามีสิทธิ์นุ่งเนาะ
หา
เอาไว้นุ่งส่งไว้ฮะ
ใช้จ่ายน่ะ ว่าจะอยู่ผูกแขนไอ้วันก็บ่ได้ผูก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากลงมานำเอื้อยชาย จ่ายน่ะ จ่ายน่ะ ไอ้สาวบุญก็ยังบ่ฮู้เรื่องราว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีลูกของน้าสาวเนาะ อยู่ๆ แล้วก็ฮ้องไห้ ดึงผ้าดึงแพร ก็เว้าไปลายไปทั่วทีป เพิ่นก็ได้เพิ่นไปเบิ่งหมอดูหมอเลาไปว่าผีแม่เฒ่าฮ้าย เพิ่นอยากได้อย่างนี้แหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สาวบุญก็บ่ฮู้เรื่องราวเพิ่นปานใด พอดีมาสิฮอกมาฮอกข้าวต้มเฮือนของนั่นก็เป็นพี่น้องคือกันที่ลูกชายเรา ลูกชายว่าขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลิกลากับเมียเสียมุกเสียใจได้เลย ก็ได้เอาเชือกนี่ เชือกมัดงัวนี่เนาะ มามัดคอเจ้าของ แล้วก็ได้เสียชีวิตไป ปีที่ 4 เพิ่นเฮ็ดบุญนี่เนาะ ทางสาวบุญกะ ช่วงนี้ก็มีแต่งานญาติพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ได้ญาติเวลามาซอยเพิ่นแน่ ไปเวียกแน่ โอ้ย โอ้ย เสียมสับตีนได้ลูก ปะไปหาเอื้อยชายปะ เอาไว้เสียมนี่ลูกมา ไว้เนาะ ค่ะ โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ทางสาวบุญก็จะได้ขอจบคลิปก่อนเด้อ ขอบคุญขอบคุณเนาะ ไปลูก ไปพี่ พี่เอื้อยชายอยู่พี่ เอื้อยชายนะ ป้า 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 อ่ะ สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุง โดย ไปเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเนาะ โดย